รถขุดโกเบโก้ SK 200 SM ครับ เพิ่งออกมาใหม่วันนี้เลยครับผม บุ้งกี๋สียังสดอยู่ครับ ลงงานชั่วโมงแรกครับผม สมรรถนะดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับผม ฝากติดตามช่องเพจช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เราจะนำเสนอคลิปดีๆ มีสาระให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ